พี่น้องครับ การที่รากผักหวานป่าเราได้รากแข็งแรงใหญ่นะสมบูรณ์ได้มาตรฐานพร้อมปลูกแบบนี้ เราใช้น้ำยาเร่งรากตัวนี้ อันนี้ เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับที่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับทางสวนได้ ทางสวนได้ผลิตเองนะฮะรากใหญ่ๆสวยงามแบบนี้อันนี้นะครับ นี่ฮะ ขนาดเล็ก เห็นไหมฮะ ขนาดเล็ก นี่ครับขนาดกลาง นะฮะขนาดกลาง ขนาดใหญ่ นี่ฮะ เป็นขนาดใหญ่ นะครับ รากสวยงามนะครับแข็งแรงได้มาตรฐานพร้อมปลูกพี่น้องอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามาช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วย นะครับ เยี่ยมเลยนะครับ
คราวนี้เราพาพี่น้องนะครับมาเดินดูในสวนบ้างดิฮะเห็นไหมครับ หลังจากที่เราใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับซึ่ง เป็นภูมิปัญญานะฮะของเราเองนะครับเป็นทางสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีได้คิดค้นขึ้นมานะครับลองผิดลองถูกนะฮะ จึงได้น้ำยาเร่งรากด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านแบบนี้นะครับเราก็นำมาทำการนะฮะ ทานะฮะกิ่งตอนก่อนที่เราจะหุ้มด้วยตุ้มมะพร้าวนะครับ ผลงานที่ออกมาก็ เป็น ที่พี่น้องเห็นอยู่ที่นี้นะครับชัดเจนนะครับรากเขา สวยงามนะฮะเห็นไหมครับได้มาตรฐานนะครับรากใหญ่ด้วยนะครับ พร้อมที่จะนำไปปลูกนะครับซึ่งทางสวนได้ทำการทดลองแล้วนะครับ นำไปปลูกแล้วอัตราการรอด เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ นะครับเป็นลักษณะพิเศษของ ทางสวนของเรานะครับที่เราคิดค้นนะฮะน้ำยาเร่งรากด้วยภูมิปัญญาของเราเองนะครับพี่น้องอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอกาสข้างหน้าพบกันนะครับสวัสดีครับ